สวัสดีชาวโลก วันนี้เราอยู่ในเกม Tsugunohi
กุ๊กกุ๊กกู
กุ๊กกุ๊กกุตอนนี้ตอนนี้ทุกคนเพิ่งตื่นกันใช่ไหมง่วงมาก
<laughs> เออตื่นสักพักแล้วแต่เพิ่งกินข้าวเช้าน่ะนะ
ใช่ไหมง่วง <laughs> กูง่วงแต่กูนอนไม่หลับ
<laughs>
มาอ่า กูอยากรู้เหมือนกันนะว่าเวลาที่ง่วงๆเนี่ยเราเล่นเกมผีเนี่ยมันจะมันจะยังน่ากลัวอยู่ไหม <laughs> มามามาเริ่มเริ่มเล่นกันดีกว่าเริ่มเล่นกันดีกว่า
เราอาจจะนอนไม่หลับกว่าเดิม จัดไป
อืม
ทำไมอันนี้ดู control เยอะจัง
มันมีบทพูดนะ แล้วก็มีของไอ้นี่ด้วยไอ้พวก
โอ้
iPhone อะ เล่นในมือถือ
เออ
อ่าไม่เขียนเลย
ภาพที่คุณเคย
อ่าวันนี้ก็ไม่ได้เรื่องอีกแล้ว กูจะพยายามแปลให้พวกมึงเข้าใจนะคือบางทีกูเข้าใจคนเดียวอะแต่กูแปลเป็นภาษาภาษาไทยแล้วมัน นั่นแหละ อยากอยากจะกลับไปแก้ไขจังเลย อุ้ยเหี้ยโอ้ อุ้ยอื้อหือทำไมเกมนี้มันชอบทำอะไรแบบนี้วะเนี่ย <laughs> แต่แม่งก็ได้ผลทุกครั้งด้วยนะ เอ้ยสะพานแม่งเหมือนแถวบ้านกูเลยมึง สะพานแม่งเหมือนแถวบ้านกูมากเลยอะ
ว้าว
เนี่ยสถานีรถไฟมันเหมือนมันเหมือนระหว่างสถานีจูโซกับ
อาจจะเป็นแถวบ้านมึงก็ได้นะเพื่อน
เนี่ยเนี่ยแล้วแบบรถไฟแม่งต้องแบบสีสีน้ำน้ำตาลน้ำตาลมันเหมือนสถานีจูโซกับอุเมดะเว้ยมึง แบบแม่งเหมือนรถไฟฮันคิวเลย
มันอาจจะแถวบ้านมึงก็ได้เพื่อน
ไม่นะ
ถ่ายทำแถวบ้าน ตัวประกอบเกมบอกเลยว่าน่ากลัว
ว้าวซ่า
ไม่นะถ้าเกิดมันเป็นสถานีแถวแถวบ้านกูแบบสมมติมันเอาภาพมาจากสถานีแถวแถวบ้านกูจริงๆกูจะหลอนมากเลยไอ้เหี้ย ไม่หรอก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  ใช่ไม่หรอก จุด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 
เขาหยุดบ่อยเนาะ
มา
เฮ้ย
ใช่ <chuckles> ตกใจรองเท้า
เพื่อน <laughs> ไม่ได้นะ
คือคือคือแบบคือแบบเงยหน้ามาเจอรองเท้าแล้วแบบโดนจำแก
แก้ไขอีกครั้ง อย่างอย่างล่าสุด เรียบร้อย
เฮ้ยเอ้ยร้อนก็อาบน้ำดิอย่าเล่นน้ำ
ช่วงนี้ญี่ปุ่นหนาวไง อีกหนึ่งครั้ง
คือกระโดดเหรอ
ใช่ก็ฆ่าตัวตายโดดน้ำตาย
โดดทำไมอ่ะ
กลับไปแก้ไขอดีต
อยากกลับไปแก้ไขไง วันนี้ก็ไม่ได้เรื่องอีกแล้ว ฉันเนี่ยมันไม่ได้เรื่องจริงๆเลย
โถหนูไม่ร้องนะ
เอ่อ อีกครั้งอยาก อยากอยากกลับไปแก้ไขอีกครั้งหนึ่ง
มอเตอร์ไซค์นี่ขับผ่านเก่งมาก
ต้องเดลิเวอรี่เนาะ
น่าจะขับเป็นไอ้นี่แล้วอะชีวิตประจำวันอะ เออเออ มึงมึงอ้าวจอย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  มีคนแอบดูมีคนแอบดูเรา
เฮิม เราอาจจะได้เป็นดาราก็ได้นะเขาอาจจะเป็นโมเดลลิ่ง
โอ้ยโอ้ยปิดไปแล้ว
เขาอาจจะเป็นโมเดลลิ่งโมเดลลิ่งที่แบบจะพาเราไปเป็นดารา
มัน มันไม่น่าจะมองกันแบบนี้ไหมว่ารู้สึกเหมือนไม่เป็นมิตรเลยอะ
เขาอาจจะขี้อายก็ได้เลยว่าทำตัวไม่ถูก
ไม่น่านะ
กูคิดในแง่ดีเกินไปสินะ
อืม กูว่ากูเริ่มตื่นละแม่งเอ้ย
กูบอกแล้วว่ามึงไม่ได้หลับหรอกเพื่อนเล่นเกม
<laughs> ง่วงง่วงกูเริ่มตื่นละ อ่า
แล้วทำไมต้องถอดรองเท้าด้วยอะ
จริงๆไม่ได้ถอดอะตรงนี้ก็มีถุงเท้าอยู่ แต่ว่าปกติถ้าคนฆ่าตัวตายก็มักจะถอดถอดรองเท้าไหมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ หรือแบบ อะไรนะจะได้ตายตัวเปล่าอะไรอย่างงี้ล่ะเลยถอดรองเท้าอะไรอย่างงี้
กลัวกลัวรองเท้าถ่วงน้ำหนักให้แบบไม่จมเหรอ อย่าพยายามเข้าใจเลยเถอะจริงๆอะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยแต่ยังมีเงาอยู่
เอ้ยมีเสียงอีกาด้วย เสียงอีกาที่คุณเอ้ย
ฮัลโหล
วันนี้ก็ วันนี้ก็ไม่ได้อีกแล้ว
มองอยู่
คอนแทคเลนส์ซื้อที่ไหนเอ่ยยังไง
อยากจะ เกลียด เออฉันกลับไปแก้ไขอีกครั้งหนึ่ง
คุณพี่เลิกขับก่อนได้ไหม
สงสัยเขาต้องไปส่งข้าววันนี้ประจำ
ขยันเกินไป
ที่ญี่ปุ่นแม่งไม่มีเสียงไก่ขันเวลาตอนเช้าเว้ยแต่มันเป็นเสียงอีการ้องแทนอะ
ทำไมถึงเป็นอีการ้อง
เพราะว่าญี่ปุ่นไม่มีไก่ไงตอนเช้าเช้าก็จะเป็นอีการ้องเอ้ยเด็กพี่
เนี่ยเราเพื่อนเราต้องเอาไก่ไปเลี้ยงเพื่อเป็นการนำเทรนในการปลุก
เอ้ยกูว่าเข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 าไม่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 มีแล้วมึงมึงมึง
เมื่อกี้เขาแค่หาวเพื่อนเขาอาจจะง่วงก็ได้นะ
เขามาหาอะไรหน้านี้
เห็นแบบเห็นหน้าตัวเราแล้วง่วงนอน
อียยยยยยยตรงนี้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 มีคนแอบดูตรงนี้มีคนแอบดู
ไหนวะอ๋อ
มือม่วงม่วง
นี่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 
เบะม่วงปะวะ
เฮ้ย
ธานอสธานอส
ม่วง ม่วงนี้ต้องหาหมอแล้วนะ
เขาอาจจะเหมือนไอ้นั่นก็ได้นะที่ใช้ใช้ยาย้อมผมของแม่
เขาอาจจะร้อนในขึ้นผิวแล้วเลยเอาเจนเช่อะไรประทา
เอ่ออีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อีกแค่ครั้งเอฉันกลับไปแก้ไขอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
เธอเต็งดูมีความมุ่งมั่นในการแก้ไขเนาะ
ก็แบบว่า กี่ครั้งกี่ครั้งนางก็แบบเออก็แบบอะไรนะพลาด ทำผิดพลาด จ๋อม เสียงกระโดดน้ำดู
ตุ่ม
ดูไม่หนักเลยนะดูจ๋อม
เห็นกระโดดน้ำเหมือนขี้อ่ะ
ตุ๋ม
อ่า จะโดดอีกกี่รอบเอ่ย
เอ่อไม่ว่าจะกี่กี่ครั้งเอจะว่าไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ผิดพลาด
อ้าวเงาหยุดรอด้วยอ่ะเอ้าเงาหยุดแล้วนี่
เออ
อ้าวค้างออกมาละ
อืม แม่งเฮ้ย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 ไม่ออกเสียงมาดิไม่ออกเสียงมา <laughs> กูกลัวเนี่ย เฮ้ยโอ้ยยังไม่เลิกส่งข้าวอีก
เมื่อกี้เขาอาจจะอาจจะเหนื่อยอะไรขอขอพิงไหล่หน่อย
เราสนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่แล้ว เป็นเกมกราฟิกแบบ ไม่ต้องไม่ต้องเล่นอะไรเยอะแล้วก็แบบสะดุ้ง
อุ้ยเหี้ยอื้อหือ
เมื่อไหร่จะเลิกปั่นก่อน แล้วคือ Chrono กูก็แบบสะดุ้งอะไรเดิม
โอ้โอ้โห มึงคือเขามามุงเราสามคนเอ้ยสี่คนว่ะ ห้าโอ้โห
ๆรอบรอบนี้พาเพื่อนมาดูด้วย
รับรู้ได้เลยว่าเป็นภาพเดิมใช้ซ้ำ โอ้หกว่ะ ไม่ใช่ห้าโอ้หก
ไหนอะ
อยู่นี่คนนึง
อ๋อเห็นละ ขยันมาก
อ่า เลิกเหอะเลิกเหอะ ใช่เลิกเลิกเหอะเธออะเลิกเหอะ เออฉันไม่อยากแบบไม่อยากไม่อยากทำพลาดอีกแล้วอะ
ก็นอนอยู่บ้านเฉยๆไหม
ใช่ใช่กลับบ้านกลับบ้านไป กลับบ้าน แต่ว่า อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
เอิ่มครั้งเดียวประมาณสี่รอบได้แล้วมั้ง
อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
แน่ แน่มีหันกลับมาด้วย
อืม
แน่
อืม อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เออกลับไปแก้ไขใหม่
ครั้งเดียวจริงเหรอ
อีกแค่ครั้งเดียว
แค่
อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
แค่บอกว่าครั้งเดียวมาประมาณสิบล้านรอบแล้วนะ
นี่เป็นตัวอย่างของบุคคลที่ประเภทผัดวันประกันพรุ่ง <laughs> และกูก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> เหลืออีกศูนย์ครั้งแล้วเนี่ย ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลืออะไรละ ศูนย์ครั้ง
ไม่เลือกอะไรเลย
เอ้ ย โอ้โหโอ้แล้ว
โอ้
คือ คือมันมันก็น่ากลัวแหละแต่ว่ามันเอาใช้ปากเป็นรูปเลขศูนย์แล้ว
สีแบบชมพูพิงค์
คือมันใช้ปากเป็นรูปเลขศูนย์แล้วมันตลกอ่ะ
ลิปสติกเฉดไหนเนี่ย
วันนี้เอ่อ วันนี้ก็วันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เรื่องอีกแล้วสิ ไม่ได้เรื่องจริงเลย
อีกแล้วเหรอ
ทำไงดี ทำไงดี ตัวละครในเกมนี้คือแบบว่าไม่ไม่รู้สึกถึงแบบ ความเปลี่ยนแปลงอ้ายหัว คือคือไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพ เอ่อรอบตัวเองเลยเหรอ <laughs> สภาพแวดล้อมไหม
ไม่น่าจะไม่เลย
เรา เรากลับมาแล้วเพื่อน
เออ
หายตัว
เราดูอยู่แต่ว่าเราไปคุยกับหมอฟันมา
เออฉันเหนื่อยเออเริ่มเหนื่อยแล้วสิ เออเสียงมา นื่อย
ควร ควร ควรจะเหนื่อยนานแล้วไหมอะก่อน
โอ้โหเออ
มาเป็นปาร์ตี้เลย
รอบนี้ นี่ไงเขามาดูแบบมาที่ดาราดังไงเพื่อนเขามาเตรียมรอขอลายเซ็นอยู่
ตื่นแล้วสรุปกู
เพื่อน เพื่อนท้องฟ้าแดงอย่าลืมแลบลิ้นนะเดี๋ยวเป็น เดี๋ยวเป็นท้องฟ้าแดง เอ๊ย เดี๋ยวเป็นตาแดงด้วย
อะไร
โอ้มาเลย
งงเล่นมุก
อ๋อ
เล่นมุกแล้วก็เล่นผิด เอ่อ เขินอะ ตัดออกได้ไหม
ไม่
แรงมาก
โอ้แต่ว่า
เมื่อกี้เขาเล่น Bungee Jump เหรอเพื่อน
อ่ะอีกละอีกแค่ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายแล้วอีกแค่ครั้งเดียว
พอเถอะ พอเถอะ พอ
มันเหลือศูนย์ครั้งแล้วเธอโอ้โหแต่ว่า
ต้องมี jump scare น้ำแน่เลย
แต่ว่า
มี jump scare ในน้ำด้วยไงมีอะไรโผล่จากน้ำขึ้นมาอย่างเงี้ย
ยอมแพ้ยอมแพ้จะดีกว่าไหมนะ ฉันจะแบบว่าเออฉันทำผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าเลยประมาณนี้คิดศัพท์ไม่ออกคิดศัพท์ภาษาไทยไม่ออกเอ่อครั้งนี้ครั้งเนี้ยจะต้องจะต้องไม่เป็นไรแน่ๆเลยเอยจะต้องไม่เป็นไรแน่
วันที่เก้า เอิ่ม
ๆอย่าเพิ่งยอเอ่ออย่าเพิ่งยอมแพ้สิแก้เอ่อกลับไปแก้ไขใหม่สิกลับไปแก้ใหม่เอ๊ะแก้แก้ไหมอะไรแก้ไขใหม่เถอะ
<chuckles>
นั่นนั่นสินะเอ่อไม่ไม่ว่าจะกี่เอ้ยไม่ว่าจะกี่ครั้งฉันเอ่อก็กลับไปก็สามารถกลับไปแก้ไขได้เอ้ยก็สามารถกลับไปแก้ไขใหม่ได้สินะอีกแค่ครั้งเดียวอีกแค่ครั้งเดียวกลับไปเริ่มต้นใหม่
จ๋อม
แจ๋ม
เอ๊ะเวเวลาเวลาไม่เวลาไม่ย้อนเออเขาเรียกว่าอะไรทำไมเวเวลาถึงไม่ย้อนกลับทำไมทำไมถึงไม่ย้อนเออทำไมถึงย้อนกลับไปไม่ได้อดีตนะไม่มีวันไม่มีวันกลับไปแก้ไขใหม่ได้หรอกเอ๊ะ ทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีโอกาสให้แกอีกแล้ว
อุ้ย
ไม่จริงนะ ใครช่วยด้วย
งอง
ไม่มีใครช่วยได้หรอก ถ้า ตายแล้วทุกอย่างก็จะจบ
จบแล้วเหรอ
จบจบละจบละ
ภาคนี้ให้ข้อคิดนะเนี่ย
เอ้ยแต่เพลงภาคนี้เพราะจัง ภาคนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยน่ากลัวแต่ว่าแต่ว่าภาคนี้มี story นะคือก็แค่แบบว่า
ใช่แล้วก็
ฆ่าตัวตายแล้วเวลาย้อนกลับ ไปแก้ไขอดีต
แล้วก็ให้ข้อคิด
โอเคทุกคน บ๊ายบาย